สวัสดีนะคะ เบยใบเฟิร์น กินแล้วสวัสดีหกสิบสามท่านนะคะ ทีมน้องๆโปงลางเยอะมาก ฮะ ใส่ว่าเบิงแน่เพราะยางไปเบิง ปาด เลิศ ทีมน้องๆโรงเรียนโปงลางนะคะน่ารักน่ารักพี่น้อง สวัสดีค่ะ น้องๆจะแสดงประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ แสดงประมาณยี่สิบนาทีนะคะแล้วก็จะเอ่อเป็นอ่าปลัดอาวุโสนะคะพอดีว่าเป็นตัวแทนของนายอำเภอมาเปิดงานมื้อนี้นะคะพี่น้อง สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีสองร้อยกว่าท่านนะจ๊ะ ตัวเลขไปซื้อมากินเองละจ้า
ประทับใจ
โอ๊ยเบย ยังบูมบวมน้องๆหลายๆได้อมื้อนี้
พี่นวดเป็นคนที่สมบอกว่าเสือร้อยได้บอก
โอ๊ย แม่นบ่ กระสูมาเกน้อย เป็นไงพ่อ ซ้อมบ่ พ่อเป็นทุกอย่างนะคะ แม่สวัสดีค่ะ แม่ผู้เจ้าไฟพ่อเป็นผู้ซ่อมเอ้า วันนี้เดี๋ยวทักทายไม่ได้ก่อนนะคะ
ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ค่ะ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะชาวสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีสุขุมสุข
พี่น้องสว่างวีระวงศ์
ค่ะ วันนี้ลูกหลานนะคะ
ย่อสิไปเซเว่นเพิ่นมา
วงโปงลางสว่างศิลป์จากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีโดยการนำของท่านผู้อำนวยการจิราพรธรรมเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ค่ะ
เบอร์ทุ่งหนองไม้ สร้างมันแพงหรือเปล่าแม่เอาก็เฮ็ดอันนั้นผมน่ารักลีจิกแท้มื้อนี้
ก่อน ทำการแสดงนะคะพวกเขาขออนุญาตเช็คเศร้าอีกหนึ่งเพลงนะคะเป็นของพี่ดำทิพย์จันเมืองนะคะเป็นลูกศิษย์ลูกหา วงโป่งล่างสว่างศิลป์นะคะจังหวัดอุบลราชธานี
สวัสดีทุกท่านนะคะ
และการที่เข้าสู่ช่วงการแสดงนะคะประมาณ
ตอนนี้น้องๆกำลังกัน blocking เวทีอยู่พี่น้องเอ้ย
ยี่สิบกว่านาทีนะคะและการหลังจากนั้นนะคะจะเป็นการแสดงของทีมงานแพรวพราวแสงทองค่ะ
พ่อของเรา check sound ไปแล้วนะคะ แล้วก็พี่หมีน้องอานน้องพลอยสวย
พี่น้องคะ ลูกหลานวงโป่งล่างนะคะได้
พี่แอนพี่เบียร์นะคะที่
ก่อตั้งมาปีแล้วนะคะที่ได้ร่วมโตกันนะคะ
มื่อนี้ล่าแต่พี่แหม่มเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวทุกคนจะถามหาว่ามีใครมาบ้างลาบ้างอะไรแบบนี้นะคะ
โล มือนี้นะคะลูกหลานวงโป่งล่างสว่างศิลป์มากกว่าสามร้อยสามสิบห้าชีวิตนะคะ
สามสิบห้าชีวิตน้องๆน้องๆทีมโปงลางสว่าง
เป็นสามร้อยเนาะ นะคะสามสิบห้าชีวิตนะคะ ดีอกดีใจนะคะขอบพระคุณท่านนายอำเภอนะคะหัวหน้าส่วนราชการทุกๆหน่วยงานนะคะและก็พ่อแม่พี่น้องนะคะขอเสียงปรบมือให้ลูกหลานบ้านเฮาเลยค่ะ
เสียงปรบมือ มาแล้วมาแล้ว ไม่หนาวเหรอเกม
ตอนนี้มันร้อน
ไม่ยุ้ยมาหรือยัง ยังไม่มาใช่ไหม สวัสดีห้าร้อยกว่าท่านนะคะแสดงอ่าเราสามทุ่มนะคะแต่ว่าน้องๆทีมโปงลางเล่นก่อนสองทุ่มครึ่งนะคะ วันนี้ไลฟ์กล้องใหญ่นะคะรีบเข้ากลุ่มกันนะ ไลฟ์กล้องใหญ่นะคะรอบนาริตาไลฟ์สามศูนย์สามนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเท่านั้น
อากาศหนาวเนาะค่ะน้องๆนะคะแต่งตัวตั้งแต่นะคะนักเรียนแต่งตัวตั้งแต่ประมาณเที่ยงคนละค่ะพี่น้องค่ะให้กำลังแรงใจแรงใจให้มาให้กำลังใจกับน้องๆนั่งร่างใดเด้อในการสมทุนทุนการศึกษาค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะแต่งตัวเมืองจังหวัดอำเภอสว่างวีระวงศ์นะคะของเฮานะคะที่ได้เปิดโอกาสให้น้องๆเยาวชนสว่างศิลป์จังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้มีโอกาสทำการแสดงในค่ำคืนนี้ค่ะ
พี่บอยกินข้าวยัง พี่บอยกินข้าวยัง ไปหากินมันมีก๋วยเตี๋ยวอยู่นะหน้างานอ่ะ หน้าหนาวปากแตกหมดแล้วมันซีก็แตก ไม่อยู่ค่ะ อีหลี อ่ะล่าสุดอันอันละนอถามว่าผิงไฟไหม จะพาไปหาบอลนะอันเป็นเพื่อนเป็นงานอ่า กำนันผู้ใหญ่บ้านเป็นงานของของผู้ใหญ่บ้านไหมพี่น้องแบบว่าของอำเภอนั่นไหม อืม งานกำนันผู้ใหญ่บ้านไหม เพื่อเหตุการณ์กุศลเอาเอาเงินมอบให้โรงเรียนนั่นสินะ
อีกสักครู่หนึ่งนะคะจะเข้าสู่ช่วงการแสดงค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างทะลุไปพุ่น โอเคค่ะ
อยู่กับปาร์กอ่ะ
ขอเสียง เอฟ ซี แพรวพราวแสงทองเลยจ้า โอ้ สวัสดีคุณครูเปียวนะคะและกับคุณครูออ คุณครูโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ค่ะ
พี่น้องกำลัง มานั่งกันไปแล้วไงพี่น้องคุณ โอ้ย
อ่าโอเคค่ะ
เบิ่งให้ไปแล้วก็นะก้อยกี้เอาคือมาเขาฟังคุณวะ โอ้ยเสือฉันดำมาแล้ว
วันนี้เขามาได้เพื่อน
ไม่ไงเราต้องทะลุเข้าฝั่งนู้นแล้วก็ออกมานี่ พี่น้องกำลังมา เดี๋ยวจะพาออกไปดูด้านนอกนะคะ แม่ผมก็เลยเก้าอี้มานั่งแถหนาวแล้ว หนาวมาก แล้วถ้าอยู่มันบ่ล่มกว่านี้พี่น้อง
ฮัลโหลทดสอบหนึ่งสองสามสี่ วงโป่งลางสว่างศิลป์จากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีขออนุญาตทดสอบเสียงค่ะวันนี้ลูกหลานวงโป่งลางสว่างศิลป์จากโรงเรียนสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีโดยการนำของท่านผู้อำนวยการจิราพรธรรมเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนสว่างวีระวงศ์พร้อมด้วยท่านรองพันธิพาสุตาสุขค่ะรองผู้อำนวยการโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ตลอดคณะผู้บริหารโรงเรียนสว่างวีระวงศ์และคณะครูโรงเรียนสว่างวีระวงศ์ทุกท่านค่ะได้ขอร่วมการแสดงหัวผักแห้งศิลปะวัฒนธรรมอีสานในค่ำคืนนี้ขอขอบพระคุณท่านพ่อเมืองนะคะท่านจักรพงษ์ยองใยค่ะนายอำเภอสว่างวีระวงศ์และค่ะหัวหน้าส่วนราชการสู้ท่านค่ะ
สี่แปดร้อยกว่าท่านนะคะ วันนี้มีไลฟ์กล้องใหญ่นะคะ ฝากถือในข้าวหนึ่ง ห้องน้ำนี่ไก่บ่ฮะ
ไก่อยู่ย่างออกไปนี่
หลังจากจบการลอง sound check นะคะได้ได้ดีนะคะและก็จะเข้าสู่ช่วงการแสดงค่ะขอให้พี่น้องชาวอำเภอสว่างวีระวงศ์ให้กำลังแห่งอกแห่งใจลูกหลานใน
ย่างออกไปนี่โค้ง โค้ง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 ไปกับว่าไก่ปานไหน มันเป็นร้านค้า
พี่น้องกำลังย่างเข้ามานะคะพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปดูด้านหน้านะคะ
เด้ อค่ะ
น่าจะออกอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นงานของอำเภอนะคะ มีกล่อง อันนู้ออกฝั่งนี้มาค่ะ ครับ พี่น้องหลายอยู่เด้อนะคะพี่น้องข้างนอกก็มีของอยากของกินนะคะ บัตรกลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะฝากซื้อบัตรกลุ่มปิดด้วยนะคะอันนี้เป็นหน้างานพี่น้อง พี่น้องกำลังทยอยกันมาก อากาศหนาวนะคะพี่น้องอากาศเย็นมากเลยทุกคนก็จะพากินก๋วยต้มก๋วยเตี๋ยวไปเสร็จเมื่อนี้คนกินก๋วยเตี๋ยวเยอะมาก แล้วก็เข้ากลุ่มตอนนี้ยังทันนะคะ
หมู่เฮา วงโป่งลางสว่างศิลป์โรงเรียนสว่างวีระวงศ์จังหวัดอุบลราชธานีพร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ
พี่น้องกำลังมานะคะ พี่น้องกำลังหอบสารหอบอย่างมากพี่น้อง ใช่ค่ะค่าตั๋วบางพื้นที่ไม่เท่ากัน วันนี้บัตรหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ บัตรร้อยยี่สิบนะคะหน้างานนะคะ ก็ถือว่าเนี่ยก็พี่ยังว่าคนเดียวไม่ว่า ได้ขายนี่ล่ะไปหารอยเงียวกัน
สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้นะคะเราก็ อยู่กันที่หน้าด่านทางเข้าประตูนะคะตอนนี้น้องๆวงโปงรางนะคะ กำลังทำการแสดงแล้วนะคะเริ่มแล้วนะคะตอนนี้ อ่าเดี๋ยวสักหน่อยนะคะเราอยู่ตรงนี้เราก็จะพาเข้าไปข้างบนนะคะ ถ้าเข้าไปข้างในนี่เจ้าหน้าที่เฮ้ามื่อนี้โอ้โหทำงานกันอย่างเต็มที่นะคะ พร้อมทุกนายเลยวันนี้อ่า เรื่องความปลอดภัยในมือนี้นะคะบ่ต้องห่วงเลยค่ะภัยมาหนางานนะคะ เข้ามาได้เลยนะคะความปลอดภัยวันนี้ก็คือเต็มที่เลยเพราะว่าอาจารย์ปกครองรักษาความปลอดภัยนะคะเมื่อนี้ มันจะเต็มเลยทีเดียวนะคะทางอาจารย์สห อาจารย์ชรบนะคะ อ่าเริ่มเข้าทยอยเข้าแล้วนะ เริ่มทยอยเข้าแล้วนะคะ เข้ามาหน้างานได้นะคะผู้ใดบอสมาเมื่อนี้นะคะถือว่าผ่านเลยทีเดียวนะ รอในกลุ่มแล้วแม่วิจิตรค่ะ สวัสดีพี่ นัท นรีรัตน์นะคะ
ก็ไอ้ทีมไหนเขาบ่อยลงไหลเขาสิไหลแล้ว
อ๋อโอเคค่ะทีมไลฟ์จะเริ่มไลฟ์แล้วนะคะกล้องใหญ่นะคะทุกคน ไปดูโปงลางนะคะกล้องใหญ่นะคะ
เพราะว่าเด็กๆเขาจะไลฟ์
โอเคค่ะ